เอาอีกะปูป่น อีกะปูก่นไปฝากเด้อ จ้ากำลังสิเฮ็ดปูดอง ปูน้อยนี่ขุดมาแช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้ว อันนี้กะน้ำดองเตรียมไว้แล้ว โหลเฮาก็เตรียมไว้แล้วนะจ้ะ ปูน้อย ส่วนนี้เฮาก็สิลวกจักหน่อย เฮ็ดทั้งปูดิบกับปูลวก มาเด้อจ้า ปูดอง ตอนนี้เฮาก็ลวกอีปูแล้วเนาะ ทีแรกว่าสิเฮ็ดดิบๆ เฮาก็ลวกอีปูก่อน ลวกอีปูแล้วก็มาพักไว้ให้มันเย็น ท่าน้ำดองก่อนนะจ๊ะเด้อ หลังจากที่ทุกอย่างเฮาก็เย็นหมดแล้วเนาะ ลวกกะปูเฮาก็เย็นแล้ว กระปุกเฮาก็พร้อม น้ำดองเฮาก็เย็นแล้ว เฮาก็เอาใส่กระปุกเลยเด้อ เอาไว้ตำบักหุ่ง เฮาก็เอาไว้ใส่ตำบักหุ่ง เฮาก็เรียบร้อยแล้วเด้อนี่ ใส่ท่วมอีกกระปุก กระปุกหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ปิดฝาเก็บไว้เลย หมักไว้ 3-4 มื้อ ใส่ตำบักหุ่งพอดีได้จ้าเด้อ บ่ายข้าวใส่บักตูมแล้วจ้า อันนี้บักตูม จักบ่ คนอีสานเขาเจ้ากิน บ่ายข้าวหอมหอม เฮาก็ผ่าออกมา ก็สิมีใน มีเม็ดเหนียวๆ อยู่ข้างใน เป็นน้ำ น้ำหวานๆ มันกินได้บ่แม่นี่ อันน้ำ กินบ่ได้ มันว่ากินได้แต่นวล เม็ดมันกินบ่ได้นะจ๊ะ เฮาต้องเอาใจกลางมันออก เฮากินแต่ขอบๆ มัน เฮา นี่ ก็เอาช้อนมาขูดๆ แล้วก็บ่ายข้าวเด้อจ้ะ บักตูม อันหวานแซ่บ อันนี้มันสุกแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็สุกคือกัน แต่ว่ามันทันได้เหลืองหมดหน่วย อันนี้ก็มีเด้อ หน่วยหน่อยๆ กินได้หมดทุกอย่างบักตูม มาเด้อจ้า กวนบักขามหวาน หม้อหนึ่งได้เด้นี่ บักขามหวานกวน ปอกมะขามหวานกระสอบหนึ่งแล้วเอามากวน มะขามหวานกวนแซ่บๆ นี่ไง